ช่วงนี้ครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าชอบใครนะครับผมให้ทักไปหาเขาว่าหวัดดีเบลครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองผมว่าจะได้ผลไหมนะครับผมมา หวัดดีเบล ไม่อ่าน เอาอีกหวัดดีเบล ไม่ตอบ หวัดดีเบล หวัดดีเบล หวัดดีเบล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  อ่านแล้วครับผมโอ้ เอา โดนบล็อก
แคแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
โฮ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  โฮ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  Merry Christmas โดดเข้าปากสวัสดีวันคริสต์มาสครับทุกคนและแน่นอนครับวันคริสต์มาสเราก็ต้องมีของมาแจกครับผมฮะและบอกเลยนะครับรอบนี้แจกแบบหนักหน่วงมากครับผมเพราะซานต้าเป้มาเองนะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรบ้างมาอย่างแรกครับผม wristband VRZO หลายรางวัลมากเยอะมากๆต่อมาครับผมมาเสื้อโซเชียลโซซิก หมวกโซเชียลโซซิก และก็นี่กระเป๋า VRZO รอบนี้ซันตาปื้มแจกรัวๆนะครับผมมาแจกหมดนี่เลยนะครับผมมีอยู่ด้านหลังผมนี่อีกเยอะมากๆนะครับผมมาทั้งหมดนี่นะครับผมแจกทั้งหมด100 รางวัลเป็นการขอบคุณส่งท้ายปีทุกท่านที่กด subscribe ช่อง VRZO Channel กันเอาไว้นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมมาวิธีการได้ของขวัญเหล่านี้นะครับผมมาง่ายๆเลยนะครับผมมาไปกดติดตามผมที่ InstaGram ปลื้ม_official นะครับผมฮะจากนั้นกดไลค์หรือคอมเมนต์รูปไหนก็ได้ของผมนะครับผมฮะแล้วเดี๋ยวทีมแอดมินก็จะสุ่มผู้โชคดีมากันเองนะครับผม100 รางวัลนะครับผมรางวัลก็จะคละกันไปนะครับผมฮะประกาศผมนะครับผมวันที่ 4 มกราคมปี 2564 นะครับผมฮะไปกด follow ผมที่ InstaGram ผมก็ได้เลยครับผมลุ้นของรางวัลกันเย้ โอเคครับผมฮะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันในโลกโซเชียลกันก่อนดีกว่าครับผมมาดูกันว่าในช่วงคริสต์มาสนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมไปจากเพจรัศมีแขแคปชั่นจากคุณรัศมีแขว่า กูเลิกเอาเสื้อส้มมาทะเลละไม่รอดแฮชแท็กไม่กี่กิงคองทำไมใส่เสื้อส้มมาทะเลไม่ได้ แค่ภาพนี้ภาพเดียวครับตอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ชอบคอมเมนต์ครับอย่าเอาผ้าส้มแบบนี้ใส่เดินตลาดนะคะเผลอๆมีคนใส่บาตรให้ โอ้ยอันต่อไปจาเบดนี่ก็จังเลยโอ้เป็นรูปนักร้องในดวงใจผมเลยครับไมเคิล Jackson ครับผมฮะแล้วก็มีคอมเมนต์ข้างล่างว่ามึงฆ่าครอบครัวแคนจิโร่ทำไม ไม่ใช่มุซันนี่ไมเคิล Jackson พี่แต่ตอนผมเห็นมุซันครั้งแรกในยายบ่าผมก็แอบรู้สึกนะว่าแบบเหมือนไมเคิล Jackson ใน MV Smooth Criminal มากครับผมฮะผมก็ทรงเดียวกันเดะ คอมเมนต์ครับอะไรของมัน MJ งงกับสิ่งนี้ โอ้ย อันต่อไปจาเพจ5555เป็นเกี่ยวกับรูปเซลฟี่ของน้องผู้หญิงสองคนครับทำไมไหน โอ้โห พลางมากนึกว่ามีครึ่งตัวนึกว่าเป็นกระสือครับมีครึ่งตัวลอยได้ โคตรเนียนอ่ะอันต่อไปดีกว่าครับจาเพพุ่งตัวบุฟเฟ่ทะเลเผาหมูกระทะตาคีแคปชั่นจะหนาวหรือไม่หนาวเราก็ต้องสร้างบรรยากาศให้เข้าทีมไว้ก่อนกับต้นคริสต์มาสหมูกระทะ ไหน ได้เหรอวะ ได้แหละ ไอเดียดีนะสร้างแลนด์มาร์คให้ร้านหมูกระทะตัวเองอะเป็นเล่นไปเก่งป่ะพี่ชอบชอบชอบเห็นแล้วไม่ค่อยนึกถึงคริสต์มาสครับเห็นแล้วหิว อันต่อไปดีกว่าครับจากคุณฮาฟิสต้นคริสต์มาสที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไหนต้นคริสต์มาสซูเปอร์มาร์เก็ตมันเจ๋งยังไง นั่นมันสตอใช่ไหม ต้นสตอมัดอันเนี้ย <laughs> อารมณ์แบบว่าจัดคริสต์มาสไปแล้วก็ดึงมากินได้เลยอะไรอย่างงี้ <laughs> มีคนแขกถามเพื่อนครับแบบนี้กับซื้อต้นคริสต์มาสเลยอะไรแพงกว่ากันเหรอ อันต่อไปจะเป็นก็แก๊กโอ้เป็น status เกี่ยวกับคริสต์มาสครับผมฮะว่าจะเลือกคริสต์มาสหรือ kissme สุดท้ายก็ kiss ไปเอง top comment ครับ kiss ไปไกลด้วย Sad Christmas ว่ะคนกดไลค์ทั้งหมด 37,000 ครับส่วนคนกดร้องไห้ 3,700 นี่คือ 3,700 คนที่คริสต์มาสนี้ยังไม่รู้จะไปคริสต์มาสกับใครครับเป็นกำลังใจให้นะตัวโอ้ยอันต่อไปจอเบฟรีมาเปะแคปชั่นปวดหัวเลยกูขนาดฟรีมันยังปวดหัวนำเลยงั้นเดี๋ยวผมต้องปวดหัวตามแล้วว่ามาอ๋อเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์มีคนทัก Messenger มาครับหนึ่งหนึ่งมึงกูถามได้หน่อยดีว่าถ้าเราปวดหลังแล้วใครปวดก่อนวะอะไรเนี่ย ใช่เฮียอะไรเนี่ย ถ้าเกิดมีเพื่อนผมทักมาอย่างนี้ก่อนนอนนะผมจะตอบว่ากูจะนอนไป โอ้โหอันต่อไปจะเป็นสมบัติแคปชั่นเซ็งเลยอ้าวเซ็งอะไรว่ามาดูทรงแล้วไม่ได้เที่ยวปีใหม่แน่ๆเพราะโควิดเหรอไม่มีตังค์ มีคนแชร์แก๊กนี้ไป 15,000 คนและนี่คือ 15,000 คนที่เป็นทีมนอนเขาดาวอยู่บ้านช่วงปีใหม่เพราะกูไม่มีตังค์ ปีใหม่แล้วเว้ยไปเที่ยวดีกว่าไหนดูดิมีตังค์เท่าไหร่วะ เราทีมเดียวกันนะจ๊ะ Netflix รอคุณอยู่ อันต่อไปดีกว่าครับจากกลุ่มมีฟอแคปชั่นและนี่คือเหตุผลว่าทำไมปลาทองถึงตายเร็วโอ้ใช่ปลาทองชอบตายเร็วนะทำไมอ่ะไหนเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งมองโหลปลาทองอยู่ครับแล้วก็เหมือนปลาทองหันมามองครับ <laughs> อ๋อมุมมองปลาทองมันเห็นอย่างนี้ทุกวันเนาะ <laughs> กูตายดีกว่า โอ้ยอันต่อไปจากเพจจุโกแคปชั่นพอผิดเรื่องแล้วทำไมโอ้ซาดาโกะจากเดอะลิงครับคลานออกมาจากจอคอมครับ เฮ้ยโนบิตะคุงพลุปอ โนบิตะคุงหน้าแบบว่าผิดเรื่องแล้วอีเวน โอ้ยอันต่อไปจากเพจขมคอแคปชั่นเพื่อนเล่นมึงเหรอ อารมณ์เสียอะไรอ่ะอ๋อเกี่ยวกับซันตาคลอสครับผมฮะเธอเหมือนซันตาคลอสเลยอ่ะ ใจดีอะเหรอ อ้วนไอ้ มึงทักอย่างนี้มึงอย่าอยู่เลยจริงๆโอ้ยอันต่อไปอ๋ออันนี้ผมแชร์ไว้ใน Facebook ผมเองครับผมพอดีผมไปเจอรูปหนึ่งมาครับผมอะซึ่งมันโคตรจะต้องโดนเลยครับผมถึงขั้นผมเขียนแคปชั่นว่าเอาเงินฉันไปเลยจ้า <laughs> นั่นก็คือคุกกี้ซิลล่าโอ้ my god อะไรมันจะน่ารักเบอร์นั้นล่ะคุกกี้ซิลล่าน่ารักมากเขาเขียนว่าคอด้วยนะผมเนี่ยกำลังจะแบบเริ่มมาสะสมคอครับผมอะเป็น art toy อย่างหนึ่งนะครับผมอะโคตรเท่เลยผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันจริงเท็จแค่ไหนนะหรือว่ามันเป็นแค่ concept art สวยๆเฉยๆไม่รู้แต่ก็เกิดมันมีคำออกมาจริงๆนะครับอันเนี้ยผมบอกได้เลยครับ Shut up and take my money เอาตังค์ไปเลยอันต่อไปดีกว่าครับจากคุณน้ำตองแคปชั่น A real Grab taxi เป็น status เขียนว่า Grab เสียงแปลกๆดังขึ้นจากพื้นรถแท็กซี่ผมเหลือบตาลงมองและพบกองถุงพลาสติกจำนวนมากน้องไม่ต้องเคลียร์ออกไว้แบบนั้นแหละแท็กซี่กล่าวนี่อะไรครับผมถามด้วยความกังวลคือพี่เจอผีบ่อยเลยเอาถุงมาวางถ้าเป็นคนมานั่งจะได้ยินเสียงเหยียบถุงแต่ถ้าเป็นผีมันจะไม่มีเสียง ทำไมอยู่ๆก็น่ากลัวล่ะกลัวแล้วชอบคอมเมนต์ครับแล้วถ้าไม่มีเสียงพี่ทำไงต่อ <laughs> จริงคำถามพี่อยากถามพี่แท็กซี่อันต่อไปจ่าเพกูว่าแล้วมันต้องฮาแคปชั่นดีมากไอ้หลานรักทำไมเหรออ๋อเป็นข่าวครอบครัวหนึ่งถูกหวยครับผมฮะเขาบอกว่าแม่ค้าเมืองชลสุดเฮงหลานหยิบหวยให้3ใบได้18ล้านร้องลั่นซอยโอ้โหโชคดีจริงๆเลยยินดีด้วยครับผมแล้วไงต่อครับผมให้ตังหลานไปซื้อลอตเตอรี่300บอกเอาเลข70ถ้าไม่มีชอบอะไรก็เอามามันซื้อปีโป้มาหมดเลย300ก็ชอบปีโป้อะไม่ชอบหวยหวยโดนมันแดกตลอดเลยแต่ปีโป้เราแดกมันได้ เอ้ยอันต่อไป จากคุณคามิกะแคปชั่น some of my favorite <laughs> ไอ้นี่คือ best thing ever ตลอดกาลครับสำหรับซานต้านะครับผม ที่สุดแล้ว แต่ว่าตอนเด็กๆผมแอบกลัวมันจริงนะบอกเลยไอเนี่ยดูสิดูหน้ามันดูหน้ามันโอ้ย ดูหน้าเด็กแต่ละคนเนี่ย ที่สุดของความหลอนแล้วไอ้เจ้าเนี่ยบอกเลย โอเควัน หนวดเข้าปากอีกแล้วบ้าโอเควันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ fan art ทุกอันที่ส่งกันเข้ามาเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับผมฮะถ้าใครอยากส่ง fan art มาอีกนะครับผมมารีกายนะครับโพสต์รูป fan art ของคุณที่ InstaGram ของคุณครับพร้อมแท็กมาให้ผมที่ InstaGram ปลื้ม_official นะครับผมแค่นั้นเองครับเราก็จะมาออกกันในรายการอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการนะครับผมมาเรามีแจกของแบบชุดใหญ่มากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อโซเชียลโซซิกนะครับผมนี่นะครับหรือหมวกโซเชียลโซซิกนะครับผมรวมไปถึง wristband นะครับผมมาแล้วก็นี่ด้วยไปไหนแล้ววะกระเป๋าเวียโซด้วยนะครับผมมาแจกแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมวิธีการง่ายๆแค่คุณไปกดติดตามผมที่ InstaGram ปลื้ม_official นะครับผมฮะจากนั้นไลค์กับคอมเมนต์รูปไหนก็ได้ของผมนะครับผมเดี๋ยวแอดมินก็สุ่มผู้โชคดีมาเองนะครับผมของรางวัลทั้งหมดชุดใหญ่นะครับผมแจกคริสต์มาสควบปีใหม่เลยนะครับผมมาทั้งหมด100 รางวัลโอ้โหคุณต้องได้สักอันเลยครับผมมา100 รางวัลนะครับผมมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมมาและประกาศผู้โชคดีวันที่ 4 มกราคมที่จะถึงนี้เลยนะครับผมมาเอาของขวัญคริสต์มาสกับปีใหม่กันโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะจ้าสวัสดีครับ Merry Christmas มีความสุขมากๆครับ